ค่ะ อืม ใส่แค่บวงเดียวนะจ๊ะ ปลาร้าสำเร็จอันนี้ให้เห็นดูได้นะจ๊ะเพราะว่าเราเอา ทุกอย่างนั่นหมดแล้วอืม เห็นไหมคะเพื่อนๆออกหวานแล้วนะจ๊ะเราก็บีบมะนาวลงไป เพื่อให้มีรสชาติหอมนะจ๊ะเราไม่ต้องใส่มากเพราะว่าเราเปรี้ยวน้ำมะขามอยู่แล้วเพียงแต่ นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวมันจะเค็ม พอเสร็จแล้วเราก็สุดท้ายเราก็ใส่มะละกอลงไปรู้สึกว่ามะละกอจะเยอะนะจ๊ะเค็มนี่จ้ะส้มตำของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆมาทานส้มตำด้วยกันเลยนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นอาหาร มื้อจานด่วนนะจ๊ะ ถั่วฝักยาวก็อย่าลืมใส่ลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็ลืมจนได้นะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราล้างน้ำแป๊บนึงนะจ๊ะ ทุกทีเราจะสมคิดอ่ะปูดองนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะปูดองจ้าปูดองแบบนี้นะจ๊ะเราก็ซื้อมาเป็นสำเร็จเลยจ้า ก็ใส่ลงไปนี่ ตำอีสานหรือว่าตำลาวนะจ๊ะแต่ว่าถ้าตำไทยก็ต้องใส่ ไม่ต้องใส่ปลาร้านะจ๊ะแล้วนี่เราก็เกียมหั่นมาหมดแล้วนะจ๊ะเพราะเรากลัวเอามีดมาจ้า เห็นไหมจ๊ะ ไม่ได้ยุ่งยากเลย แล้วเราก็จะชิมนะจ๊ะ อย่าตำมากมะกอกมันก็จะสลดแต่เราก็มีแครอทนะจ๊ะใส่แครอทเพื่อให้สีสันมันน่ารับทานยิ่งขึ้นจ้ะนี่เลยจ้ะโคเละโคเละลงไปเลยนะจ๊ะ โคเละโคเละโคเละนี่แต่เราก็มีแครอทนะจ๊ะใส่แครอทเพื่อให้สีสันมันน่ารับทานยิ่งขึ้นจ้ะนี่เลยจ้ะโคเละโคเละลงไปเลยนะจ๊ะ โคเละโคเละโคเละนี่กระเทียมจ้า แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆนี่พริกกระเทียม ใครที่ชอบกะปิก็ใส่กะปิลงไปกะปิก็อย่าไม่ใช่เอ่ย ได้เดี๋ยวจะเห็นโลโก้ลืมไป แล้วก็นี่ค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะน้ำปลาแดกจ้ะน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าแค่นี้ก่อนนะจ้าบ๊ายบายนี่จ้ะปลาร้า ตำส้มตำนะขาดไม่ได้คือไอ้นี่นะจ๊ะของอร่อยถ้าตำนะจ๊ะ แป้งของนัวของแซ่บนะจ๊ะแล้วก็ใส่ลงไปเลย จะเอากี่ช้อนใส่สามอย่างเลยนะจ๊ะ วันนี้สมคิดก็กระเทียมจ้า แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆนี่พริกกระเทียม ใครที่ชอบกะปิก็ใส่กะปิลงไปตามพร้อมไม่ค่อยมีนี่ เด็ดลงไปเลยจ้านี่ เราไม่ต้องพิธีรีตองมากส้มตำไม่ต้อง ไม่ต้องเรียบร้อยมากนะจ๊ะกะปิก็อย่าไม่ใช่เอ่ย ได้เดี๋ยวจะเห็นโลโก้ลืมไป แล้วก็นี่ค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะน้ำปลาแดกจ้ะน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าใส่ให้มันหอมมะนาวแค่นั้นเอง ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยนะจ๊ะจักหน่อยใส่แค่บ่วงเดียวนะจ๊ะ ปลาร้าสำเร็จอันนี้ให้เห็นดูได้นะจ๊ะเพราะว่าเราเอา ทุกอย่างนั่นหมดแล้วนี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ไม่ได้ยุ่งยากเลย แล้วเราก็จะชิมนะจ๊ะ อย่าตำมากมะกอกมันก็จะสลดให้เห็นโลโก้นะจ๊ะอ่าปูดองนะจ๊ะแบบนี้จ้ะแบบนี้จ้ะมันจะเป็นขวดแบบนี้นะจ๊ะปูดอง ปูดอง ให้เห็นโลโก้นะจ๊ะอ่าปูดองนะจ๊ะแบบนี้จ้ะแบบนี้จ้ะมันจะเป็นขวดแบบนี้นะจ๊ะปูดอง ปูดอง ตำอีสานหรือว่าตำลาวนะจ๊ะแต่ว่าถ้าตำไทยก็ต้องใส่ ไม่ต้องใส่ปลาร้านะจ๊ะแล้วนี่เราก็เกียมหั่นมาหมดแล้วนะจ๊ะเพราะเรากลัวเอามีดมา ถั่วฝักยาวก็อย่าลืมใส่ลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็ลืมจนได้นะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราล้างน้ำแป๊บนึงนะจ๊ะ ทุกทีเราจะสมคิดอ่ะใส่ให้มันหอมมะนาวแค่นั้นเอง ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยนะจ๊ะจักหน่อย ตำเองนะจ๊ะอยู่นี่เราไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะจ๊ะส้มตำจ้าเค็มนี่จ้ะส้มตำของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆมาทานส้มตำด้วยกันเลยนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นอาหาร มื้อจานด่วนนะจ๊ะใส่แค่บ่วงเดียวนะจ๊ะ ปลาร้าสำเร็จอันนี้ให้เห็นดูได้นะจ๊ะเพราะว่าเราเอา ทุกอย่างนั่นหมดแล้วนี่ตำอีสานหรือว่าตำลาวนะจ๊ะแต่ว่าถ้าตำไทยก็ต้องใส่ ไม่ต้องใส่ปลาร้านะจ๊ะแล้วนี่เราก็เกียมหั่นมาหมดแล้วนะจ๊ะเพราะเรากลัวเอามีดมาอืม เห็นไหมคะเพื่อนๆออกหวานแล้วนะจ๊ะเราก็บีบมะนาวลงไป เพื่อให้มีรสชาติหอมนะจ๊ะเราไม่ต้องใส่มากเพราะว่าเราเปรี้ยวน้ำมะขามอยู่แล้วเพียงแต่เค็มนี่จ้ะส้มตำของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆมาทานส้มตำด้วยกันเลยนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นอาหาร มื้อจานด่วนนะจ๊ะความรวดเร็วนะจ๊ะเราก็จะเตรียมของไว้ให้พร้อม รสชาติหวาน หวานเค็มอยู่แล้วนะจ๊ะ ปูดองจ้าเราจะไม่ให้ก็มาทานข้าวกันเลยนะจ๊ะวันนี้ อืม นี่เลยจ้า เป็นยังไงจ้าแล้วก็เราก็ชอบใส่น้ำมะขามนะจ๊ะถ้าตำส้มน้ำมะขามมันจะออกเปรี้ยวหวานนะจ๊ะ แล้วก็กินกับปลาสลิดทอดแล้วก็เนื้ออ่าง แล้วก็กินกับปลาสลิดทอดแล้วก็เนื้อแต่เราก็มีแครอทนะจ๊ะใส่แครอทเพื่อให้สีสันมันน่ารับทานยิ่งขึ้นจ้ะนี่เลยจ้ะโคเละโคเละลงไปเลยนะจ๊ะ โคเละโคเละโคเละนี่ก็มาทานข้าวกันเลยนะจ๊ะวันนี้ อืม นี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ไม่ได้ยุ่งยากเลย แล้วเราก็จะชิมนะจ๊ะ อย่าตำมากมะกอกมันก็จะสลด ตำเองนะจ๊ะอยู่นี่เราไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะจ๊ะส้มตำจ้าเห็นโลโก้นะจ๊ะอ่าปูดองนะจ๊ะแบบนี้จ้ะแบบนี้จ้ะมันจะเป็นขวดแบบนี้นะจ๊ะปูดอง ปูดอง อ่า นี่เลยจ้ะเดี๋ยวมันจะเค็ม พอเสร็จแล้วเราก็สุดท้ายเราก็ใส่มะละกอลงไปรู้สึกว่ามะละกอจะเยอะนะจ๊ะมาช้าอย่างดีก็ไม่มานะจ๊ะเพื่อนๆเราก็ลืม เราก็ลืมจนได้นะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ อ่า ก็ลืมไปอีกอย่างนะจ๊ะเพื่อนๆไม่เป็นไรจ้ะหมดแล้วก็หมดแล้ว ความพร้อมไม่ค่อยมีนี่ เด็ดลงไปเลยจ้านี่ เราไม่ต้องพิธีรีตองมากส้มตำไม่ต้อง ไม่ต้องเรียบร้อยมากนะจ๊ะเค็มนี่จ้ะส้มตำของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆมาทานส้มตำด้วยกันเลยนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นอาหาร มื้อจานด่วนนะจ๊ะ ตำเองนะจ๊ะอยู่นี่เราไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะจ๊ะส้มตำจ้าหั่นใส่มะเขือเทศลงไปแล้วก็นี่จ้ะมะเขือเปราะนะจ๊ะมีก็ใส่ลงไปเลยจ้ะใส่ลงไปเลย ก็ครกเล็กครกเล็กนี่เลยจ้ะตำนะจ๊ะ แป้งของนัวของแซ่บนะจ๊ะแล้วก็ใส่ลงไปเลย จะเอากี่ช้อนใส่สามอย่างเลยนะจ๊ะ วันนี้สมคิดก็กะปิก็อยากไม่ใช่เอ่ย ได้เดี๋ยวจะเห็นโลโก้ลืมไป แล้วก็นี่ค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะน้ำปลาแดกจ้ะน้ำปลาแดกน้ำปลาร้ามาช้าอย่างดีก็ไม่มานะจ๊ะเพื่อนๆเราก็ลืม เราก็ลืมจนได้นะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ อ่ารสชาติหวานหวานเค็มอยู่แล้วนะจ๊ะ ปูดองจ้าเราจะไม่ลงไปเยอะนะจ๊ะเพื่อนๆอ่าชิมก่อน อืม อร่อยได้ที่แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเรา สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้เราก็จะมาตำส้มตำกันนะจ้าเราก็ ส้มตำแล้วก็มีอะไรมั่งเครื่องปรุงมันจะมีอะไรมั่งนะจ๊ะมีพริกกับทำอย่างนี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ นี่ แล้วก็ชิมเลยจ้ะค่ะ อืม เค็มนี่จ้ะส้มตำของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆมาทานส้มตำด้วยกันเลยนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นอาหาร มื้อจานด่วนนะจ๊ะ แล้วก็กินกับปลาสลิดทอดแล้วก็เนื้อมาช้าอย่างดีก็ไม่มานะจ๊ะเพื่อนๆเราก็ลืม เราก็ลืมจนได้นะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ อ่าเอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายอ่า แล้วก็กินกับปลาสลิดทอดแล้วก็เนื้อทำอย่างนี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ นี่ แล้วก็ชิมเลยตามพร้อมไม่ค่อยมีนี่ เด็ดลงไปเลยจ้านี่ เราไม่ต้องพิธีรีตองมากส้มตำไม่ต้อง ไม่ต้องเรียบร้อยมากนะจ๊ะตามพร้อมไม่ค่อยมีนี่ เด็ดลงไปเลยจ้านี่ เราไม่ต้องพิธีรีตองมากส้มตำไม่ต้อง ไม่ต้องเรียบร้อยมากนะจ๊ะ ถั่วฝักยาวก็อย่าลืมใส่ลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็ลืมจนได้นะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราล้างน้ำแป๊บนึงนะจ๊ะ ทุกทีเราจะสมคิดอ่ะเค็มนี่จ้ะส้มตำของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆมาทานส้มตำด้วยกันเลยนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นอาหาร มื้อจานด่วนนะจ๊ะ